อะไรต่างๆเนี่ยเอาความสงสาร เอาขาขาดของทหารมาเป็นจุดขายเพื่อที่อะไรเรียกเงินเข้ามูลนิธิตัวเองเงี้ยมันใช่ไหมโอ้ต้องไปทำถนนส้วมไม่มีทหารตื่นขึ้นมาจะไม่รู้จะไปขี้ที่ไหน คือทหารก็ฝึกมาให้อดทนเขาจะขี้ที่ไหนก็เรื่องเขาไปเวลาเขาไปรบ
ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
หนึ่งกลับบ้านครั้งเนี่ยวันนี้อาทิตย์หนึ่งกลับมาก็มาดูแลเฮงอะไรไอ้เฮงกินข้าวหรือยัง พี่น้องที่เคารพครับเราไม่มีความพร้อมเราไม่รวยเราจะไปตั้งมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทำไมคุณกันสมัยก่อนผมจำได้สมัยผมรู้จักเขาโอ้เขาบอกเขารวยแล้วเขาไม่เดือดร้อนก็ช่วยเหลือประชาชนแต่ตอนหลังเนี่ยกลายเป็นเปลี่ยนเป็นมูลนิธิรับบริจาคไป แรกๆเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือประชาชนดีมากใครเดือดร้อนไปนะครับไม่เรียกเก็บเงินตอนหลังกลายเปลี่ยนเป็นนักบุญทุนชาวบ้านไป ผมก็ไม่รู้ไปเอาความคิดมาจากไหน นะครับนะไม่รู้ไปเอาความคิดมาจากไหนมารับบริจาคเพราะการรับบริจาคมันจุดจบของคนดังเลยนะไม่เชื่อถามอัจฉริยะเพื่อนรักผมนี่อัจฉริยะมันยังโทรมาบอกเลยอาจารย์ครับใครจะไปยุ่งกับเงินบริจาคเรียบร้อยทุกรายเนี่ย นะครับนะ สวัสดีครับท่านทนายชัยยานะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ นะคือการรับบริจาคเนี่ยคือช่องทางในการทำมาหากินหรือเปล่าสังคมก็ตั้งคำถามเลิกเถอะ นะ นะครับเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ นะครับเนี่ย การช่วยเหลือเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดูนะมีอะไรบ้างครับนะเนี่ยมีอะไรที่น่าจะเราจะช่วยเหลือคนอื่นต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน นะครับนะแม้กระทั่งขึ้นเครื่องบินนะครับเขายังบอกเลย นะใส่ไอ้เครื่องอะไรไอ้เครื่องช่วยหายใจใส่ให้เราก่อนแล้วถึงใส่ให้เด็ก เพราะฉะนั้นถ้าเราจนเรายากจนเนี่ยเรามาตั้งมูลนิธิก็แสดงว่าช่องทางหาเงินเข้ากระเป๋าเราทำรายได้แบบอาศัยความสงสาร เราช่วยเหลือคนยากคนจนนะเหมือนพี่เดย์เงี้ย มีคนติดตามอยู่ประมาณเกือบ3 ล้านคน นะครับวันๆก็แปะลิงก์มา นะครับมีคนมาขอความช่วยเหลือเขาไม่มีเงินค่าทนายนะก็เดี๋ยวเอาเงินเข้ามูลนิธิพี่เดย์เลย นะครับนะก็เขาต้องการใช้เงินสัก500,000สู้คดี FC ผมเยอะแยะคนมีตังก็โอนเข้ามา500,000พี่เดย์ก็ไปซื้อไวน์สัก 100,000กับแก้มด้วย เนื้อสเต็กอะไรต่างๆสบายแหมเงินบริจาค หวานหอมคือถ้าเราไม่มีเงินช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นทนายเป็นคนดังอะไรต่างๆนะครับเราก็ช่วยเหลือตัวเองทำมาหากินไปเพราะฉะนั้นการตั้งมูลนิธิส่วนใหญ่ช่องทางหาเงินช่วยเหลือตัวเองทั้งนั้นนะ อย่าไปทำเลยครับ นะถ้าเราจะรับบริจาคอะไรพวกนี้ผมว่าไปขอทานดีกว่ามันดูมีเกียรติกว่าไปถึงปุ๊บก็เช่าสะพานลอยค่าเซ้งเท่าไหร่ครับ อ๋อมีคนเขาขอทานอยู่แล้วเราก็เซ้งต่อไปกะลาใบหนึ่งก็จบแล้วทำตัวหงิกๆงอๆหน่อยนะครับครับ เลิกได้แล้วครับรับบริจาคครับคุณกันจอมพลังสมัยก่อนเนี่ยแกก็บอกแกรวยนะผมรู้จักแกนะฮะ ช่วยก็ช่วยไปแต่อย่ารับบริจาค คุณป้าคุณลุงขับรถชนกัน น้องพีทลูกชายนายกเบี้ยวถ้าอยากจะช่วยเหลือคุณป้าคุณลุงก็เป็นไงก็เอาบัญชีของเขารับเงินจบ นะครับใครโดนกระทงกระทืบเอาบัญชีเขาใส่จบมันไม่ต้องมายุ่งอะไรกับเราอะนะครับนะเพราะนั้นเลิกนะครับกระทรวงมหาดไทยไปจัดการในพวกมูลนิธิคนดังๆเนี่ย ดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วก็การขอรับบริจาคต้องรับบริจาคเป็นรายครั้งบางคนเนี่ยเข้าไปหน้า Facebook เนี่ยแม่งแปะลิงก์เลยอะนะเดือดร้อนเงินตลอดมูลนิธินะครับเป็นมูลนิธิไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนและช่วยเหลือตัวเองเป็นมูลนิธิที่ร้อนเงินอะ ปักหมุดไว้เลยนะครับโอ้โหเนี่ยนะเขาเรียกมูลนิธิร้อนเงิน นะครับร้อนเงินอะนะฮะตั้งมูลนิธิมาไม่มีความพร้อมไม่ทำทำไมล่ะเพื่อนผมเป็นเจ้าของมูลนิธิประธานบาน เริ่มต้นเอาไป100 ล้าน200 ล้าน นะครับเข้าใจนะ ชัดเจนนะครับ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ ฟังพี่เดแล้วได้ความรู้ไหมล่ะ นะครับ เนี่ยตรงไปตรงมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนลืมหูลืมตากันบ้างกินข้าวกันบ้างย่าเย่อเบาหน่อยอย่าไปงมงายอะไร นะ นะบางคนก็อ้างทหารขาขาด นะต้องเอาเงินรับบริจาคไปช่วยเหลือเขานะเนื่องจากเขาขาขาดบางคนก็เสียชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยเอาความสงสาร เอาขาขาดของทหารมาเป็นจุดขายเพื่อที่อะไรเรียกเงินเข้ามูลนิธิตัวเองเงี้ยมันใช่ไหมโอ้ต้องไปทำถนนส้วมไม่มีทหารตื่นขึ้นมาจะไม่รู้จะไปขี้ที่ไหน คือทหารก็ฝึกมาให้อดทนเขาจะขี้ที่ไหนก็เรื่องเขาไปเวลาเขาไปรบเนี่ยเคยดู Netflix ไหมดูหนังฝรั่งหนังสงครามมันไม่มีส้วมนะ ไปดูหนังเนี่ยนะครับไปดูหนังเนี่ยสงครามเวียดนามสงครามอะไรอะในอิสราเอล สงครามยูเครนไม่มีห้องน้ำนะ เราไปดราม่าไปอะไรเอาความสงสารแล้วมาทำคอนเทนต์โอ้โห สงสารทหารขี้ไปทั่วเลยเดินไปตรงไหนเจอแต่ขี้อะไรเงี้ยคืออย่างนี้ทหารก็ต้องอดทน นะครับแต่ปรากฏว่าเราไปดันไปเอาความอดทนความจุดแข็งของทหารเนี่ย ไปรวมกับดราม่าโอ้โหสงสารเขาเสียสละเพื่อคือทุกคนเนี่ยผมเองก็รักทหาร นะครับลูกเพื่อนผมก็เป็นทหารเกณฑ์ทหารพรานแล้วก็เป็นนายทหารเขาบอกโอ้โหทหารเนี่ยอาจารย์ครับก็ฝึกมาให้อดทน นะครับไม่ใช่ไปไหนมาไหนก็ต้องเข้าห้องน้ำแล้วมีกระดาษ ทิชชู่เช็ดตูดด้วยเลยไม่ใช่ครับเขาไม่ต้องหรอกครับ นะครับนะข้าวปลาอาหารก็ไม่มีหรอกครับทหารเนี่ยเท่าที่ผมถามมานะครับอย่าไปดราม่าครับ แล้วทหารไทยเนี่ยเก่งๆเขาได้รับการฝึกอดทนตากแดดอดอยากนะอยู่ในป่าก็จับ อะไรอะจับเสือเสือกินได้เลยอะต้องขนาดนั้นอะดูทหารเขมรนี่เป็นไงโอ้โหจับปลากินเนี่ยนะเขาไม่มีห้องน้ำมีอะไรไม่ต้องไปกลัวแล้วกลางคืนก็ไม่มีแอร์เน็ตก็ไม่มีอะไรต่างนี้ก็ต้องเติมเน็ตให้เขาด้วยหรือเปล่าหรือทีวีเอาไปด้วยไม่ใช่ เพราะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยไปทำดราม่าจนทหารไทยเสียหายหมด นะครับนะ ครับเนี่ยโอ้โหบังเกอร์ก็ไม่มีนะบางคนก็เอาไปเอาทหารมาทำเป็นคอนเทนต์บอกอะไรเนี่ยโอ้ถ้าไม่มีบังเกอร์พี่ ของพี่กันนะโอ้โห ผมตายไปแล้วอะไรต่างโอ้โหอะไรขนาดนั้นครับทหารเวลาเขาอยู่ในสงครามเนี่ยบางทีไม่มีบังเกอร์นะ โดนล้อมโดนอะไรต่างๆเนี่ยที่ผมถามเนี่ย นะครับนะแล้วเพื่อนผมเนี่ยพลเอกหลายคนนะ เมื่อวานเนี่ยผมไปนั่งกินข้าวที่ ร้านอะไรวะ วันก่อนไปนั่งกินข้าวที่ร้าน แถวแถวเกษตรนวมินทร์ เจ้าของร้านเป็นเพื่อนผมเพื่อนเขาก็เป็นพลเอกเขาก็เล่าให้ฟังบอกพี่เด ทหารเนี่ยมันฝึกให้อดทน ไม่จำเป็นต้องมีห้องส้วมห้องน้ำกินอาหารก็ต้องมีซุปมีอะไรไม่ต้องครับไม่ต้องกินก็จะอยู่ได้เพราะทหารเนี่ยมันเป็นอาชีพที่อดทนเสียสละ นะครับนอนเนี่ยโอ้โหโดนงูกัดมั่งโดนอะไรต่างๆมันสอนให้อดทนไม่ใช่แบบดราม่าโอ้โหกลายเป็น เด็กงอแงไปเลยอะนะครับสูญเสียความแข็งแกร่ง นะครับนะแล้วก็อย่างท่านโฆษกของทหารคนหนึ่งอะชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้วเมื่อวานดูข่าวเขาบอก นะไอ้เสื้อเกราะเนี่ย ที่พวกไอ้พวกมูลนิธิต่างๆเนี่ยผมไม่รู้ว่ามูลนิธิไหนเดี๋ยวนี้แม่งเยอะเหลือเกินอะนะก็ไปเอาชื่อทหารไปเนี่ยแล้วก็ไปรับบริจาคไปเอาอะไรอ่ะ ไปเอาอะไรเขาเรียกอะไรเอาเขาเรียกอะไร แล้วก็ไปอ้างว่าจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อเสื้อเกราะ นะไอ้โฆษกทหารคนหนึ่งที่พูดที่กันมาที่การที่สภาเขาบอกว่าเอาไปก็ใช้ไม่ได้ ก็แล้วก็ทหารก็ไม่ต้องการนะยุทธภัณฑ์พวกนี้มันต้องมีมาตรฐานอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นพวกนี้มันเป็นยุทธภัณฑ์ทางทหารและไอ้พวกนี้ไปซื้อมาได้ไงอ่ะมันผิดกฎหมายนะครับมันทำไม่ได้อ่ะแล้วก็ไปเอาชื่อทหารมาจะไปซื้อเสื้อเกราะครับ นะซื้อเสื้อเกราะบ้างซื้อโดรนอะไรต่างบ้างนะครับยุทธภัณฑ์นี้ไปซื้อไม่ได้นะพวกมูลนิธิต่างๆเนี่ยหยุดไปหลงเชื่อพวกนี้ อย่าไปหลงเชื่อไอ้มูลนิธิประเภทที่จะเอาเงินไปซื้อโดรนซื้อเสื้อเกราะเลยมันเป็นยุทธภัณฑ์ทางทหารเนี่ยมันซื้อเองได้ยังไงล่ะกองทัพก็ต้องซื้อเองมันเป็นความลับ เนี่ยผมถามมาแล้วผมก็ดูข่าวเมื่อวานเนี่ยเต็มเลยเนี่ย นะครับแล้วก็เอาชื่อเนี่ย กองทัพเอาชื่อทหารบ้างเอาเรื่องดินแดนบ้าง ไปโพสต์ นะครับเพื่อเรียกเงินบริจาคเนี่ยหยุดได้แล้วครับ เอาไปก็ใช้ไม่ได้ครับ นะครับนะไอ้เสื้อเกราะเสื้ออะไรพวกนี้ซื้อไปก็เสียเปล่าเสียดายเงินประชาชนนะเข้าใจประชาชนรักชาติแต่บางสิ่งบางอย่างไอ้พวกมูลนิธิบางมูลนิธิเนี่ยมันก็ ไม่รู้จะยังไง นะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนให้ตาสว่าง นะครับคนดีตรวจสอบได้ ถ้าดีจริงไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องไปอะไรต่างๆถ้าเราดีจริงนะไม่ต้องกลัวครับ นะครับนะแล้วช่วยกวาดล้างไอ้มูลนิธิรับบริจาคหน่อย ฝากกระทรวงมหาดไทยรับบริจาคถ้าคุณไม่พร้อมไม่มีเงินเนี่ยนะครับไม่ต้องมาช่วยเหลือประชาชนหรอกการเปิดมูลนิธิรับบริจาคคือช่องทางทำมาหากิน แสดงว่าคุณขาดนะขาดเงินขาดรายได้ขาดกับแก้มอย่างพี่เดเนี่ย ไม่ต้องรับบริจาคหรอกพอบอกว่าโอ้ยวายหมดแล้วแป๊บเดียวปึ๊บปับปึ๊บปับแก๊บเกิบมาแล้วครับ นะครับเอาแค่นี้พอแล้วพี่เดเนี่ย ไวน์มาเมื่อวานนี่ก็หลายขวดอยู่แต่ไม่บอกว่ากี่ขวด เลิกเถอะครับ เลิกเถอะค่ะเลิกแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะเลิกเถอะครับเชื่อผมครับเข้ามากดไลค์กดแชร์เลิกเถอะ นะครับนะเข้าใจนะ อยากช่วยเหลือช่วยเหลือไป นะครับต้องรวยก่อนถ้าจนอย่ามาช่วยเหลือประชาชนไม่ต้องไปรับบริจาคหยุดนะถ้าจะรับบริจาคเอาโครงการไปเสนอ นะครับ นะครับนะนะแล้วก็แต่ละครั้งได้เงินเท่าไหร่มันชัดเจน นะ เดี๋ยวก็จะมองว่าได้เงินมาแล้วก็อัดยายขนมยาย เข้าใจนะ อาจารย์เดเนี่ยก็พูดให้ความรู้เลย นะครับเนี่ยทหารฝึกให้อดทนครับอาจารย์เนี่ยทหารก็ยังมาโพสต์นะเนี่ยเขาฝึกให้อดทน นะครับทหารคือนักรบงบประมาณกระทรวงกลาโหมปีละ200,000 ล้านเงินทองเยอะแยะมากมายงบรับงบอะไรต่างๆบานนะครับเอามาใช้ได้ไม่มีแล้วขั้นตอนการเบิกจ่ายยาก นะครับไม่มี นะลูกเพื่อนผมก็เป็นทหารจบโรงเรียนนายร้อยจบอะไรต่างๆเยอะเขาบอกไม่ต้องไปห่วงทหารงบประมาณแม่งเหลือเฟือ 2-3 แสนล้าน นะครับซื้อเครื่องบินลำเราเป็นหมื่นล้านยังมีเลย เข้าใจไหม กิฟพงกิฟแผ่นเนี่ยลำมาเท่าไหร่เราเงินทองเยอะแยะ นะครับ มีคนเข้ามาด่าผมนะเดี๋ยวผมอ่านให้นะเดี๋ยวจะผมว่านิวัฒน์แสนคำดีแต่พูดทนายเห็นนะ นะครับเนี่ยครับพี่น้องครับมีคนเข้ามาบอกผมดีแต่พูดผมอ่านให้ฟังนะผมเป็นคนน่ารักนะ คือผมเป็นประชาชนผมไม่มีปืนไม่มีอำนาจผมก็มีปากก็ดีแต่พูดเหมือนฝ่ายค้านเนี่ยรักชนกก็ดีแต่พูดเพราะอะไร รังสิมันต์โรมก็ดีแต่พูดเพราะอะไรเพราะเขาเป็นฝ่ายค้านเขาเหลือแต่ปากเขาไม่มีปืนไม่มีอำนาจ เพราะฉะนั้นขนาดจะพูดยังไม่ให้พูดเลยเนี่ยครับเนี่ยก็ฝากพี่นิวัฒน์สมคำนะครับเป็นกองเชียร์ของคุณกันเนี่ยนะครับว่าผมมีปากยังห้ามผมพูดเลย นะบางคนถามพี่เดทำอะไรครับผมอยากจะพูดทุกวันครับผมเสียภาษีครับเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทุกเดือนพี่นิวัฒน์เสียหรือยังครับ หน้าที่ของผมคือเสียภาษีแล้วก็เตือนภัยเตือนสติว่าอย่าหลงเชื่อไอ้พวกมูลนิธิรับบริจาคไอ้พวกนี้มันก็ส่วนใหญ่มันก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่พร้อมอย่ามารับบริจาคนะพี่นิวัฒน์สมคำเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดายังครับ ผมเสียทุกเดือนครับ บางคนถามเดชาทำอะไรเสียภาษีครับ ผมเป็นประชาชนและหน้าที่หลักคือเสียภาษีครับแล้วก็คอยระแวดระวังไอ้ใครที่จะตั้งมูลนิธิมาจะให้คนโอนเงินเข้าอะไรพวกนี้ ผมจะต่อต้านเพราะคุณต้องไปทำไม ต้องไปขออนุญาตให้ถูกต้องถึงแม้คุณจะเป็นคนดี FC เยอะคุณก็ต้องขออนุญาตต้องทำตามกฎหมายจริงไหมครับพี่น้องครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วยพี่เดไม่รับบริจาคอะไรทั้งสิ้นพี่นิวัฒน์สมคำเสียภาษีบ้างหรือเปล่าครับ นะครับฝากด้วยนะ พี่สุทินกินอยู่พี่เดกินไวน์หมดขวดแล้วทุบขวดด้วยนะทำลายหลักฐาน <laughs> นะครับ งบมหาศาลมหารนะครับพูดไปครับพี่เดพูดแทนพวกผมเห็นนะมีคนก็อยากให้ผมพูดก็มีพี่นิวัฒน์จะห้ามผมพูดได้ยังไงล่ะครับ ผมเป็นประชาชนนะเสียภาษีทุกเดือนแล้วพี่นิวัฒน์เนี่ย FC ผมเนี่ยห้ามผมพูด บางคนบอกฝ่ายค้านดีแต่พูดมึงจะให้เขาทำอะไรเขาเป็นฝ่ายค้าน ถ้าเขาไม่ตรวจสอบแม่งก็โกงกันสินะถ้าเขาไม่ตรวจสอบเนี่ยรัฐมนตรีอะไรช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยจะลาออกเลยครับ ก็เพราะฝ่ายค้านเนี่ยเขาพูดครับ เขาเป็นฝ่ายค้านเขาก็ต้องใช้ปาก หรือจะให้พี่นิวัฒน์จะให้ผมใช้ตูด ก็ต้องใช้ ก็ต้องพูดเนี่ยแล้วพี่นิวัฒน์เนี่ย FC น้องกันจอมพลังเนี่ยบอกไม่ให้พี่เดพูด แล้วพี่เดก็เสียภาษีแล้วไม่มีสิทธิ์พูดหรอกครับในสภาผู้แทนยังพูดได้เลย หลายคนเนี่ยชอบถามเนี่ย กันจอมพลังยังบอกเลยรังสิมันต์โรมเนี่ยนะครับเนี่ย เหมือนทำนองว่าดีแต่พูดบอกเนี่ยเอาไหนบอกจะติดกล้องวงจรปิดนะ รังสิมันต์โรม กันจอมพลังก็ยังไปบอกเลยรังสิมันต์โรมก็เหมือนก็ดีแต่พูดนะไหนบอกจะกล้องวงจรปิดสุดท้ายก็ต้องกันจอมพลังเป็นคนติด ฝ่ายค้านก็มีหน้าที่บอกว่ามันควรจะมีกล้องวงจรปิดแต่มันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะเอากล้องวงจรปิดไปเขาไม่มีเงิน เขาไม่มีงบประมาณเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะพี่นิวัฒน์นะครับ FC กันจอมพลังก็ฝากนะครับว่า อย่าห้ามพี่เดเลย นะครับพี่นิวัฒน์อย่าห้ามผมเลยเนี่ยแล้วนี่ห้ามผมไลฟ์สดจัดรายการไหมนะแล้ว FC ผมแม่งต้อง 2-3 ล้านคนทำไงกัน นะครับ นะเนี่ยนะครับพี่นิวัฒน์ไปไหนครับ นะครับนี่ชัยรัตน์บอกชัยรัตน์บอกพูดเลยครับเป็นตัวแทนผม พี่เดชัดเจนที่สุดเอาพี่นิวัฒน์หายไปไหนครับ นะครับตามเนี่ยครับ แล้วถ้าผมไม่พูดแล้วใครจะมาตรวจสอบกันจอมพลังอ่ะถ้าผมไม่เปิดโปงแล้วใครจะไปรู้นะครับ ว่ากันจอมพลังไม่ใช่เจ้าของมูลนิธิ ถ้าผมไม่เปิดโปงแล้วใครจะไปรู้นะครับมูลนิธินั้น มันไม่ ว่าถ้าเลิกไปเป็นของมูลนิธิธรรมนัสเนี่ยก็เนี่ยต้องขอบคุณนะจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้แบบนี้มันปกปิดนี่ คนดีจะไปปกปิดทำไมล่ะครับ นะถ้าผมไม่เปิดโปงแล้วจะรู้ได้ไงว่ากันจอมพลังนะมีรถแลมโบซึ่งเป็นรถที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายพอผมเปิดตูมบอกเสียภาษีหรือยังสุดท้ายบอกแล้วคืนเขาไปแล้ว นะครับ นะแต่ผมได้ข่าวมานะครับลองไปดูที่รถแลมโบเนี่ยเคยไปจอดที่อู่ใหญ่หรือเปล่าอู่คุณใหญ่ลองไปถามคุณใหญ่ดูนะ ผมแหล่งข่าวได้มานะลองถามพี่ใหญ่ดูพี่ใหญ่ที่สนิทกับพี่กันน่ะ พี่ใหญ่ที่ไปออกรายการโหนกระแสจำได้ไหมพี่ใหญ่อะนะพี่ใหญ่กับพี่กันเนี่ยสนิทกันดีนะถ่ายรูปคู่กันยิ้มหวานเลยยิ้มนะยิ้มหนวดกระดิกเลย ลองไปถามพี่ใหญ่ดู พี่ใหญ่กับพี่กันสนิทดีจำได้ไหมคดีลูกพีชเนี่ยขับรถชนลุงป้าบนทางด่วนอ่ะ นะพี่กันก็ใช้บริการพี่ใหญ่นะไปตีราคารถนะลองเข้าไปดูดิ พี่ใหญ่กับพี่กัน นะครับมีใหญ่ต้องมีกันมีกันก็ต้องมีใหญ่ นะครับมีกันก็ต้องมีนัดมีนัดก็ต้องมีกันเห็นนะลองไปดู นะครับลองไปดูดูนะครับลองไปดูดูเก่าๆดูอะ ผมเนี่ยไม่เคยใส่ร้ายใครนะพูดความจริงอะเราไปดูที่ว่ารถไอ้แลมโบสีแดงอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้พี่กันแกบอกว่าแกคืนไปแล้วอะแกบอกว่ารถมันโอนไม่ได้รถมันโอนไม่ได้ก็คือนำเข้าไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ผิดศุลกากรไหมล่ะ นะเมื่อวานนี้น้องนัท นะครับน้องนัทนะครับน้องนัทก็คือคนสนิทของคุณพุทธะเขาก็ตามเรื่องรถอยู่เนี่ยคุณกันต้องไป เอารถมารถอยู่ไหนรถอะไรยังไง นะครับ นะครับเอาใครจะด่าผมเข้ามาครับนายกเบี้ยวผงาดย่าหวาน <laughs> นายกเบี้ยวแกก็ตรงไปตรงมาสมัยก่อนนี่ก็ลูกชายแกมีเรื่องกับคุณกันเนี่ยขนาดนะ ก้มลงกราบยังไม่ให้กราบเลยพวงมาลัยอ่ะ แล้วตอนลูกชายนายกเบี้ยวร้องไห้นะคุณกันยังถามว่าร้องไห้ก็เลยร้องไห้ก็เลยตอนนี้วันนี้ตัวเองร้องไห้แล้ว คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเวรกรรมนะกรรมสนองนะอะไรต่างๆที่เราไปบดไปขยี้เขาไปแขวนไปอะไรต่างวันนี้เราแม่งโดนเองเราจะรู้เลยเราแม่งก็ต้องร้องไห้ นะครับนะแล้วคนดังๆนี่หายหัวหมดอะ ทั้งทนายดังคนดังอะไรต่างๆที่เคยอยู่เคียงข้างกันจอมพลังหายหัวหมดครับ ก็บอกแล้วอย่าไปคบไอ้พวกนี้มันถึงเวลาแล้วแม่งก็เอาตัวรอดดีดหนีหมดอะนะครับเหมือนเครื่องบินจะตกเนี่ยนักบินแม่งก็ต้องดีดหนีเอาตัวรอดกันหมดอะสุดท้ายก็กันจอมพลังแม่งก็นั่งแถลงข่าวกับน้องอีฟอะนะครับแล้วก็อะไรอะบัญชีครับทนายทนายหายหัวหมดบอกแล้วถึงเวลาแม่งก็นะเห็บหมากระโดดกันเป็นแถวอะ ผมไม่ได้บอกใครแล้วเห็บหมากระโดดไม่มีใครไปยืนเคียงข้างอะถ่ายรูปคู่ไม่กล้าเลยอะ กลัว คือสัจธรรมเนี่ยประเทศเราเนี่ยมาถึงเวลาตกต่ำเนี่ยแมวหมาหนีหมดอะ ไม่เชื่อลองไปถามบิ๊กโจ๊กดูเนี่ย บิ๊กโจ๊กสมัยก่อนเนี่ยเป็นรองผบ.ตร.นะใครตะใครก็เข้าหากันจอมพลังก็เข้าหานักข่าวเข้าหาพอตอนนี้โจ๊กหมดอำนาจแล้วไง นะแมวสักตัวยังไม่มีหาไม่ไปหาพี่โจ๊กเนี่ย นะครับต้องไปตั้งช่องของตัวเองอะ สุรเชษฐ์หักพาน เรคคอร์ดนะครับ คือดูตัวอย่างพี่โจ๊กดูสมัยก่อนแกดังนะพี่โจ๊กนี่ก็คนดีนะ เนี่ยพี่โจ๊กเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนดีของสังคมพ่อคนดีเหมือนกันคล้ายๆกันจอมพลังเนี่ย สุดท้ายก็โดนตรวจสอบพอโดนตรวจสอบสุดท้ายก็โดนให้ออกจากราชการโดนแจ้งความโดนอะไรต่างๆขึ้นสงขึ้นศาลวันๆไม่ต้องทำมาหารับประทานนะพี่โจ๊กอะ ขึ้นแต่ศาลบ้างฟ้องร้องกันบ้างเนี่ยดูพี่โจ๊กพี่โจ๊กก็คนดีนะเหมือนพี่กันเนี่ยพี่กันนี่ก็คนดี ก็ต้องโดนตรวจสอบได้พี่โจ๊กยังโดนให้ออกจากราชการแล้วจะกลับไปเป็นผบ.ตร.นะไอคนที่ก็เป็นอยู่อย่าเพิ่งกูยังเพลินอยู่ คือพี่น้องประชาชนตรวจสอบได้ ไม่ว่าพี่กันจะมีFC มากแค่ไหนก็ตรวจสอบได้เราต้องตาสว่าง พี่โจ๊กแกตอนก่อนไม่รองผบ.ตร.แกก็โดนตรวจสอบจนไปไงถูกให้ออกจากราชการไป